สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์นะคะ การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรู้สึกนะคะ เรื่องราวความรักที่เข้ามาแชร์ ที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน ส่งพลังงานดีๆ และก็ส่องพลังงานให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ มาดูความทรมาน ไม่ใช่สิ ความคิดถึงมันทรมาน มีคนลืมคุณไม่ลงนะคะ เขาคนนั้นคือใคร กับสามภาพ สามกองนะคะ ไพ่ หนึ่ง สอง สาม ทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้ความคิดถึงมันทรมานนะคะ มีคนลืมคุณไม่ลงนะคะ คนกองที่หนึ่ง เขาคนนั้นคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ แน่นอนความรู้สึกของความคิดถึงบางครั้งบางช่วงขณะมันช่างทรมานเหลือเกินนะคะ กระวนกระวายความอึดอัดนะคะ ต่างๆมากมายมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาคนนั้นคือใคร สิบไม้เท้าค่ะ สองเหรียญ เป็นพลังงานของความรู้สึกของคนที่เขากับคุณมีความห่างไกลนะคะ มีประเด็นกัน มีปัญหา มีความแตกต่างเรื่องของ เอ่อ อายุ The Magician อายุทางไกลนะคะ ต่างชาติต่างภาษา เป็นคนที่สันโดษนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเคยแต่งงานมาแล้วก็ได้ สันโดษโสดนะคะ มานานแล้วก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก ทำงานหนัก มีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการนะคะ และเป็นคนที่แบบฉลาดเก่ง มีความรู้มีความสามารถด้วยนะคะ มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะ ฉลาดรอบรู้รอบด้านไปหมดเลย จะทำอะไรก็ได้ หยิบจับทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่มีความ คิด คิดจะทำนู่น คิดจะทำนี่นะคะ โลดแล่นไปนู่นไปนี่ ไม่ค่อยอยู่กับที่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเป็นคนที่โสดมานานแล้วสักระยะสักพักหนึ่งแล้วก็ได้ เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหานะคะ ดูเป็นคนที่แบบมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะคะ friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาเคยคุยในเรื่องของการแต่งงานกันด้วยก็ได้นะคะ เคยคุยกันเรื่องของการจริงจังในเรื่องของการแต่งงาน อยู่ๆอาจจะมีปัญหานิ่งไปห่างไปนะคะ คนที่มีประเด็นกับคุณนะ มีอุปสรรคในเรื่องของความรักด้วย ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะเกิดอะไรก็ตามนะ ทางไกล ปัญหาประเด็นที่คุยกันไม่เข้าใจนะคะ คุณสองคนอาจจะเป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่ หรือเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัส หรือว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่แบบ มันรู้สึกหรือว่าสัมผัสอะไรได้เป็นพิเศษกับความรู้สึกนะคะ เหมือนกับว่ารู้สึกว่าเอออันนี้มันควรที่จะเป็นแบบนี้ หรือว่าตอนนี้น่าจะทำแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าเข้าใจคนอื่นได้ดี สัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยตัวเองได้ดีนะคะ ประมาณนี้ และเป็นคนที่แบบว่าดู ดูเป็นคน มีเสน่ห์ ดูมีพลังนะคะ ดู ดูน่าค้นหา ดูเป็นคนที่แบบว่าเก่งฉลาด มีความสามารถด้วย และก็เป็นคนที่แบบรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะเป็นไปอย่างไรด้วยนะคะ เขา มี อะไรที่ต้องคิดเยอะแยะมากมาย หรือมีภาระหน้าที่เยอะแยะนะคะ ประมาณนี้ ขอไกด์แดนซ์หนึ่งใบค่ะ เดี๋ยวดูซิว่า ขยายความ เก้าไม้เท้า เป็นคนที่แบบผ่านโลกมาเยอะแยะมากมายค่ะ โชคโชนเลยอุปสรรคนะคะ ต่างๆมากมาย คนคนนี้คือผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการใช้ชีวิตมาเยอะแยะแล้ว คือรู้ว่าความสัมพันธ์หรือว่ารู้เรื่องของ เหมือนกับว่า โลกของเราการใช้ชีวิตเป็นยังไงนะคะ ผ่านความเจ็บปวดเสียใจ ผ่านการใช้ชีวิตมาเยอะแยะมากมาย รู้และเข้าใจสิ่งต่างที่ควรจะเป็นไปได้ดี และเป็นคนที่แก้ไขแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี ก็คือด้วยความที่ว่าเขาเป็น The Magician นะคะ ความฉลาดความรอบรู้ทุกด้าน ถ้าอะไรไม่รู้เขาก็จะทำให้รู้ให้ได้ และเป็นคนที่ control หรือว่าอะไรอยู่ นะคะ เหมือนกับสองเหรียญเป็นการ จะต้องมีทำเป็นคนที่ทำอะไรเยอะแยะมากมายในชีวิตนะคะ ต้อง handle อันนู้น ต้องจัดการอันนี้ เป็นคนที่ มีเรื่องคิดอะไรต่างๆมากมาย เป็นคนต้องมี handle หรือว่าการบริหารการจัดการการ manage นู่นนี่อย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นระดับผู้นำ เป็นนักคิด นักวางแผน หรือนักพัฒนา หรือคนที่แบบต้องใช้ความคิดเยอะๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ และยิ่งเขาเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากอยู่แล้วนะคะ คือใช้ความคิดใช้สมองอะไรตลอดแบบนี้นะคะ และเป็นคนที่ เรียนรู้หรือว่าไขว่คว้าชอบมองชอบ ใส่ใจหรือว่าชอบดูอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเข้ามา เอ่อปรับเปลี่ยนปรับปรุงในชีวิตของเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีความแตกต่างหรือความห่างไกลหรือว่าปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ความคิดถึงมันทรมาน เพราะเขาอยากที่จะเข้ามาเจอกับคุณนะคะ เข้ามาให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อไปได้ ยังอยากที่จะรอโอกาสวันเวลาเข้ามาปรับความเข้าใจพูดคุยด้วยนะคะ แล้วก็อยากทำอะไรที่มันตรงไปตรงมาในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะ ไม่อยากที่จะรออะไรที่มันรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีอะไรไม่ไม่ชัดเจนคลุมเครือนะคะ คนที่เป็นประเด็นกับคุณก็ได้ คนที่รู้สึกว่าก่อนอันนี้คุณอาจจะห่างจากเข้ามาเดินจากเข้ามาก็ได้ เพราะเป็นอะไรรู้สึกมันยังไม่ได้ชัดเจน ยังคงแบบ เหมือนกับมีปัญหาที่ต่างคนต่าง เขาอาจจะมีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่ต้องจัดการเยอะแยะมากมาย หรือคุณต้องนิ่งจากเข้ามา หรือมันเป็นอะไรที่ก่อนอันนี้มันไม่ มันคลุมเครือ มันไม่ชัดเจน มันไม่ได้เคลียร์สักทีอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าดูแบบ ดู ยุ่งเหยิง ดูนิ่ง ดูปล่อยวางไว้ก่อนนะคะ อะไรแบบนี้ นี่คือความทรมานนะคะ ความคิดถึงมันทรมาน มีคนลืมคุณไม่ลงนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะมี ภาระมากมายที่ต้องจัดการที่ต้องดูแลหรือยังไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ณตอนนี้นะคะ ก็เลยต้องปล่อยละวางไว้ก่อนนะคะ You were the best thing in my life นะคะแหม คุณเป็นคนที่ คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่เขาคิดถึงและความคิดถึงนั้นมันทรมานมากๆเหลือเกินนะคะ เขารู้สึกว่า เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ ให้ได้เข้ามาพบเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง I wish I could share my good news with you นะคะ แสดงว่าสิ่งที่เขากำลังจัดการอยู่ณตอนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่จัดการนู่นนี่นั่นอะไรได้ดี แต่บางทีการจัดการมันอาจจะไม่สามารถที่จัดการอะไรได้ในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันนะคะ เหมือนถ้าเขาเป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก หรือว่ามีเรื่องราวที่ต้องจัดการดูแลเยอะแยะมากมายเนี่ย จะต้องแบบคอย handle นะคะ การจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อันนี้ลงตัว อันนี้ยังไม่ลงตัวนะ ต้องจัดการต้องคิดก่อนอะไรเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น นี่คือพลังงานของคนกองที่หนึ่งนะคะ เขาผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขา เขารู้สึกว่าเขาแบบเอาอยู่แล้วเขา control ได้ดี เขาอาจจะพยายามทำอะไรอยู่ ณ ตอนนี้การทำงานการหมกมุ่นกับสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ต้องดูแลต้องจัดการ หรือว่าการข้ามอุปสรรคข้ามผ่านเรื่องราวปัญหาชีวิตหรือว่าอะไรอยู่ก็ได้นะตอนนี้ และคุณก็เป็นสิ่งที่ดีสุดในชีวิตของเขา และเขาก็อยากที่จะแชร์ข่าวดีบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณด้วยนะคะ คนกองที่หนึ่ง นี่คือเขาอยากที่จะเข้ามาปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณด้วย ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันชัดเจนตรงไปตรงมานั่นเองนะคะ เพราะความคิดถึงมันทรมาน มากๆเหลือเกิน แล้วก็ลืมคุณไม่ลงค่ะ เพราะคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับในชีวิตของเขาเลยทีเดียวนะคะ และแน่นอนไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นมันจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วคนกองที่หนึ่งนะคะ ถ้ามีโอกาสได้กลับมาอีก หรือว่าได้มาแชร์อะไรดีร่วมกันนะคะ ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็ขอให้ทุกคนได้เคลียร์ได้ตัดสินใจ อะไรที่รู้สึกว่ามันมันมีความสุขนะคะ คนกองที่หนึ่งนี่ก็คือ topic ของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความคิดถึงมันทรมานนะคะ มีคนลืมคุณไม่ลงนะคะ เรามาดูซิว่า คือใครนะคะ ความทรมานมันคิดถึงนะ มันคิดมันทรมานเหลือเกินนะคะ แล้วเขาคนนั้นคือใคร เขามีอะไรจะทำอะไรยังไงบ้าง หนึ่งเหรียญ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ อืม ห้าถ้วย ราชาดาบธาตุลมค่ะ เก้าเหรียญ ตัวตนของคุณเก้าเหรียญนะคะ ความทรมานมันคิดถึงจริงๆ ความคิดถึงมันทรมานจริงๆนะคะ เขาเป็นธาตุลมและธาตุไฟนะคะ เขามีความเป็นผู้นำดูเท่ดูเท่ค่ะ ดูคนนี้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งบ้างานมาก มุ่งมั่นจริงจัง มี passion ทำนู่นทำนี่ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลสุดๆ มีความนิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำนะคะ ดูคือเป็นคนดูดุดุนะคะ ในบางมุมมองนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่มีเหตุผล มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเอง มีตรรกะนะคะ ใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลเหนืออารมณ์มากๆเลยทีเดียวนะคะ บ้างานทำงานหนัก และเป็นคนที่เดินที่คุณเดินจบจากเขามาก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิบดาบแล้วมันเป็นห้าถ้วยนะคะ คุณเป็นเก้าเหรียญ คุณมีพร้อมทุกอย่าง คุณสวย เซ็กซี่ดูดี มีเสน่ห์ คุณฉลาดเก่ง เคลียร์ตัดจบจากเขาคนนี้ได้มา และเขาทำให้คุณเสียใจร้องไห้เจ็บปวดอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า เพราะเขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ อะไรที่มันพังลง อะไรที่มันเจ็บ อะไรที่มันต้องนิ่ง อะไรที่มันต้องสตรักไว้ อะไรก็ตามแต่ หรืออุปสรรค อะไรก็ตามแต่ เขาคนนี้มีความคิดถึงคุณอย่างทรมานแล้วลืมคุณไม่ลงเลย หนึ่งเหรียญคือการอยากเข้ามาขอโทษ ขอโอกาส ขอพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าต่อไปได้ เพราะฉะนั้น มันเป็นความรู้สึกของความเสียใจ ความทรมานของความคิดถึง ความเจ็บปวดที่มันทิ่มแทง ที่มันรู้สึกว่า เฮ้ย มันยัง มันยังอยู่ตรงนี้ มันยังคงรู้สึกถึง เอ่อ สิ่งที่ทำลงไป สิ่งที่พูดลงไปให้คุณเสียใจ ให้คุณสะเทือนใจนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ ที่มันผ่านมานั้น คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งพอแล้ว แล้วคุณก็เดินออกมาแล้วอย่างสวยงามนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ฉลาด แล้วก็เป็นคนที่ดูแลปกป้องหัวใจตัวเองได้ ตอนนี้คุณก็โสดๆนะคะ สวยๆ หล่อๆเลยทีเดียวนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เพราะคุณได้เคลียร์จบอะไรจากเขามาแล้ว แน่นอนค่ะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ คนนี้มีความอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ดูเท่ ดู friendly ดู ดูหล่อ ดูดีนะคะ ดู ดูมีความเป็นผู้นำนะคะ ทำงานเก่งบ้างงานอย่างที่บอก และมีเหตุผลตรรกะมากๆเลยเนี่ยนะคะ เขาก็จะ อาจจะได้คิดได้อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว และอยากที่จะเข้ามาขอโทษคุณด้วยหนึ่งเหรียญการ offer การให้ของขวัญ การขอโทษนะคะ การพูดคุย การปรับความเข้าใจ หรือว่าการแบบ ให้ ให้อยากให้คุณได้ให้โอกาสเขานะคะ เพื่อที่จะ เข้ามา คุยกับคุณ หรือว่า ให้ความสัมพันธ์นี้มันยังมันไปต่อได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าได้อะไร แปดไม้เท้า แปดไม้เท้าคือการติดต่อสื่อสารพูดคุยเคลียร์นะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา การทำความสัมพันธ์หรือว่าการขอโอกาสนั่นเองอะค่ะ ขอโอกาสเข้ามาได้คุยกันให้ความ ความรู้สึก ที่มันคงความเสียใจอยู่ที่เขารู้สึกแบบนี้มันทรมาน ให้กระจ่างไปเข้าใจนะคะ เปิดเผยหรือว่าคุยกันแบบเปิดเผยเปิดอกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับข้อความนะคะ จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เวลาที่คุณไม่ได้สนใจอะไรเลย ที่คุณยุ่งกับตัวเองมากๆเลยนะคะ หรือมันจะมีเรื่องราวที่แบบว่ารู้สึกว่าได้เขาอาจจะเข้ามาพบเจอคุณอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้ มันจะมีเรื่องราวที่กระทันหันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของเขามันคิดถึงคุณอย่างทรมาน แล้วก็ลืมคุณไม่ลง อยากเข้ามาคุย การ เอ่อ เปิดใจพูดคุยกัน การได้โอกาสจากคุณนั่นเองนะคะ คนกองที่สอง นี่คือธาตุลมและธาตุไฟนะคะ คุณอาจจะเป็นไฟ เขาอาจจะเป็นลมก็ได้นะคะ ในความที่ว่า เขาเป็นคนที่แบบดู ดูนิ่งอะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่และมีเหตุผลมากๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจหรือพูดอะไรทำให้คุณเสียใจลงไปนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ติดอยู่ภายในความรู้สึกของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดู wording ค่ะ อืม you came closer than anyone นะคะ คุณ คุณอยู่ใกล้ คุณมาใกล้ คือคุณใกล้ คุณเป็นคนที่เข้ามาใกล้ เขามากกว่าคนอื่น I regret lying to you นะคะ เขาเสียใจนะที่เขาโกหกคุณ เขาเสียใจที่ทำให้คุณร้องไห้ ที่ทำให้คุณเจ็บปวด ที่ทำให้คุณเสียใจ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะขอโทษ ขอโอกาสนะคะ ได้เข้ามาพูดคุยกับคุณให้กระจ่างและเข้าใจนะคะ แล้วก็ เขาไม่เคยให้ใครเข้ามาใกล้นะคะ เลย แต่คุณเป็นคนเดียวที่เข้ามาใกล้เขามากที่สุด ที่อยู่ติดหัวใจเขา ที่เขา คิดถึงคุณอย่างทรมานและลืมคุณไม่ลงค่ะ ความ เสียใจนะคะ ความอะไรก็ตามที่เขาทำให้คุณร้องไห้เสียใจในวันนั้น แล้วคุณตัดจบจากเขามา แน่นอนเขาอยากที่จะคุยกับคุณมากๆเลย คุณอาจจะรับเมสเสจจากเขาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาอยากที่จะ ให้ความรู้สึกนี้มัน มัน มันหายไป มันโล่งไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้ว ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามาคุยและเคลียร์กับคุณหรือเปล่านะคะ คนกองที่ สองก็ประมาณนี้นะคะ มีความความคิดถึงมันทรมานนะคะ มีคนลืมคุณไม่ลงค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้ ความคิดถึงมันทรมานนะคะ มีคนลืมคุณไม่ลงนะคะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นคือใครนะคะ เป็นอย่างไร ออกมาแล้วนะคะ เก้าไม้เท้า ราชาไม้เท้าค่ะ Passion ธาตุไฟและธาตุลม The Fool สี่ไม้เท้าสวยงามจังเลยนะคะ มีสี่ไม้เท้าด้วย อืม แต่งงาน Queen of Pentacles ว้าว ตัวตนของเขาค่ะ อย่างที่บอกเป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมในตัวนะคะ เขาเป็นคนที่ดูเท่หล่อ เชื่อมั่นในตัวเองสูง ทำงานเก่ง มีความเป็นผู้นำ บ้างานมากๆก็ได้ มีเหตุผลสุดๆ ใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผล นิ่ง ข่มอารมณ์ของตัวเองได้ดี เป็นคนรักธรรมชาติ รักอิสระนะคะ ชอบเดินทาง หรือว่าต้องเดินทางทำงานอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่แอคทีฟตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็มีความรู้มีความสามารถมีเหตุผล ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผล เป็นคนที่วิสัยทัศน์ไกลมองการไกลคาดการอะไรไว้ก็เป็นไปอย่างนั้น เป็นคนเก่งฉลาดมีความรู้มีความสามารถ รักธรรมชาติรักสัตว์ ชอบเดินทางนะคะ คือรัก ชีวิต คือเขาแบบ คือเป็นโสดก็คือเป็นโสดที่มีความสุขมากๆ เพราะมีทุกอย่างพร้อมนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีผู้นำสุด เป็น เป็นผู้นำสุดๆ แล้วเป็นคนที่ผ่านโลกมาอย่างโชคโชน เขาอาจจะแบบเดินทางบ่อย ต้องประสานงานนะคะ กับคนนู้นคนนี้ และเข้าใจโลกและผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดอะไรมาอย่างมากมาย ผ่าน เอ่อ ผู้คนมาเยอะแยะมากมาย มองเห็นอะไรต่างๆมากมายเลยทีเดียว เป็นคนที่เก่งนะคะ และตัวตนของคุณเป็นธาตุดินค่ะ Queen of Pentacles สี่ไม้เท้าการแต่งงานนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยคุยเรื่องของการแต่งงานก็ได้ หรือคุณกับเขามีประเด็นกันก็ได้ มีเรื่องราวอะไรที่รู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังคงแบบเหมือนกับมันจะไปได้ด้วยดี แต่มันอาจจะมีอะไรสะดุดกัน คุณกับเขาอาจจะอยู่ทางไกลกันก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็มีปัญหากันเกิดขึ้น คุณเป็น Queen of Pentacles ธาตุดิน หญิงสาวราชินีที่ อีโก้ มีความนิ่ง มีความมั่นคง เข้มแข็งหนักแน่น ยึดมั่นในตัวตนของตัวเองนะคะ รักใครก็คือรักจริง ทุ่มเท รักเดียวใจเดียวนะคะ แต่ก็รักยากเช่นกันนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย คุณเป็นคนที่ดื้อเงียบเหมือนกัน เก็บอารมณ์ของตัวเองได้ดีนะคะ การกระทำคำพูดเหมือนกับว่าถ้าคนคนนี้ยังไม่ชัวร์ยังไม่มั่นใจ คุณก็อาจรู้สึกว่าดูๆก่อน ยังไม่ได้เทใจ หรือว่ายังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึก หรือว่าคำพูดอะไรออกไปให้เขาคนนั้นได้เห็นนะคะ แน่นอนคือสี่ไม้เท้าอะ เขาอยากที่จะแต่งงานกับคุณนะคะ เขาอยากให้คุณกับเขาได้มาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือว่ากลับมาเป็นครอบครัว หรือว่า เอ่อ ที่เคยคุยกันไว้เรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัว ก็อยากให้มันเป็นไปอย่างนั้นอยู่นะคะ ราชาไม้เท้านะคะ แล้วก็ราชาดาบ ขอไกด์แดนซ์หนึ่งใบค่ะ Page of Earth นะคะ เขา เขาเป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยนะคะ คนคนนี้แต่งตัวทันสมัยขี้เล่นน่ารัก friendly คือดูเท่ดูอบอุ่นดูหล่ออะนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่แบบคือมีความเก่งมีความรู้มีความสามารถมากๆเลยนะคะ รอยยิ้มมีเสน่ห์สายตามีเสน่ห์นะคะ ประมาณนี้นะคะ จมูกเป็นสัน นะคะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็แน่นอนเขาเป็นคนที่แบบชอบเดินทางเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่ฉลาดเก่ง คือจะจีบคุณอะเขาต้องรู้ว่าจะจีบยังไง จะเข้าหาคนยังไง ต้องทิ้งช่วงเวลาไว้ยังไงนะคะ จะเดินหน้าในความสัมพันธ์อย่างไรนะคะ เขาจะทำอะไร เขามีการวางแผนอนาคตไว้อยู่แล้วนะคะ มองการไกลออกไปด้วยนะคะ คือเป็นคนที่เก่งอะมองการไกล ใจเย็นนิ่ง อดทนอะไรได้ดี ถ้าเป็นระดับผู้นำบริหาร การคิดการจัดการในเรื่องของบริหารธุรกิจ โอ้ มีความที่แบบมองไปยาวไกลมากๆนะคะ แล้วก็อดทนรอผลกำไรอะไรได้ดีมากๆ เพราะความรักก็เช่นกันนะคะ เขาจะมีตรรกะทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีก็อาจจะดูแบบไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ดูนิ่งๆนะคะ แต่เป็นคนที่ผ่านอุปสรรคอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ เขา control ได้อยู่ เขาเอาอยู่นะคะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาฉลาด เขามีความเก่งนะคะ ถ้าเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วเขาอยากจีบยังไง เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจีบคุณมาให้ได้ และจะจีบคุณอย่างฉลาดด้วย จีบแบบคิดเยอะ จีบแบบวางแผนอนาคตไปแบบปีสองปีแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ยังไง เขาก็จะไม่ปล่อยคุณไปไหนนะคะนี่คือมีคนความคิดถึงมันทรมาน มีคนลืมคุณไม่ลงนะคะ ธาตุลมและธาตุไฟ ทางไกลนะคะ เป็นคนที่แบบมีความสุขในตัวตนของตัวเองนะคะ คือโสดก็โสด happy มีความสุขมากๆ รักธรรมชาติชอบเดินทางนะคะ แล้วก็ support ดูแลตัวเองได้นะคะ คือถ้าเขาเป็นคนโสดเขาก็จะแบบว่าเออ friendly คุยกับคนนู้นคนนี้คอย contact งานนู่นนี่นั่น แล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แล้ว คนคนนี้ก็สามารถดูแลคุณได้ดีเช่นกันนะคะ I want to tell you how I feel นะคะ เขาเขาอยากจะบอกคุณนะว่ามันความทรมานมันคิดถึงแค่ไหน ลืมคุณไม่ลงเลยนะคะ เอ๊นะคะ คุณกองที่สามคุณก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าคนนี้คือใคร I feel you even though we are past เขารู้สึกถึงคุณถึงแม้ว่าเรื่องของเรามันจะผ่านมาแล้ว หรือว่าเรื่องของเรามันจะเป็นอดีต หรือว่าก่อนหน้านี้คุณเคยคุยกับเขาเรื่องความสัมพันธ์ที่จริงจัง คุยกัน plan เรื่องของการแต่งงาน หรือว่าเคยมองอนาคตแบบจริงจังกันไว้นะคะ และนี่คือพลังงานของคนกองที่สาม ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นยังไง แต่เขารอคอยโอกาส คือมันเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีก ถ้ามีโอกาสได้ได้มีได้กลับมาคุยกัน อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ที่เขาอยากจะบอกคุณมากกว่ามากกว่าว่าเขารู้สึกยังไง คิดถึงคุณมาก ลืมคุณไม่ลง แล้วก็รอคอย แล้วก็อยากที่จะแบบสานความสัมพันธ์ต่อด้วยนะคะ ถ้าอนาคตเป็นแบบนั้น มีจดหมายมาหาคุณนั่นเอง นั่นคืออยากให้คุณ ถ้าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเคยมี contact กันโซเชียลเขาก็คงส่องและมองคุณอยู่ไกลๆถ้าเห็นเขาถ้าเห็นคุณมีความสุข เขาก็ยิ่งมีความสุขกับคุณ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากจะบอกคุณว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขารู้สึกถึงคุณเขารู้สึกคิดถึงคุณมันทรมานและมันลืมไม่ลงนะคนกองที่สองคนกองที่สามค่ะขออภัยก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีค่ะ